สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ วันนี้บ้านสวนคุณกรณ์พามารู้จักกับความหมายของดอกกุหลาบในแต่ละสีกันครับ ถ้าเรานึกถึงดอกกุหลาบเนี่ยเราก็จะนึกถึงดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ต้นกุหลาบนั้นเป็นไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็มีดอกด้วยครับ มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์มาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พื้นเมืองของเอเชีย พันธุ์พื้นเมืองของยุโรป อเมริกาเหนือ และตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาครับ อีกทั้งยังมีชนิดพันธุ์แล้วก็ลูกผสมที่ปลูกกันอย่างแพร่หลาย เพื่อความงดงามนะครับ ซึ่งดอกกุหลาบเนี่ยมักจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ได้รับความนิยมในหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายสังคมมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเทศกาลแห่งความรัก ในงานแต่งงานหรือว่าการแสดงความยินดีให้กันนะครับ ตัวดอกกุหลาบเองนะครับ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีสีเฉพาะของเขา แล้วก็มีกลิ่นหอมที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ครับมาทำความรู้จักกันว่าความหมายของดอกกุหลาบในแต่ละสีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะหาไปมอบให้กับคนที่คุณรักนะครับ ดอกกุหลาบสีขาว ความหมาย ดอกกุหลาบสีขาวมักแสดงถึงความบริสุทธิ์ ไร้เดียงสา และความอ่อนเยาว์ กุหลาบขาว บางครั้งเรียกว่ากุหลาบของเจ้าสาว เพราะถูกใช้บ่อยในงานแต่ง เนื่องจากแสดงถึงความสัมพันธ์ กับความรักแบบหนุ่มสาว และความภักดีชั่วนิรันดร์ ดอกกุหลาบสีขาวยังเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และความรักที่นิจนิรันดร์อีกด้วย ดอกกุหลาบสีครีม หรือสีงาช้าง ความหมาย ดอกกุหลาบสีงาช้างหรือสีครีมนั้นเริ่มมีขายมากขึ้น แม้จะคล้ายกับดอกกุหลาบสีขาว แต่มีความหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กล่าวกันว่า ดอกกุหลาบสีนี้เป็นตัวแทนของความมีเสน่ห์ ความรอบคอบ และความสง่างาม กุหลาบสีงาช้างยังแสดงถึงความร่ำรวยและสมบูรณ์แบบ กุหลาบงาช้างจะดีมากสำหรับการบอกให้คนรู้ว่าคุณห่วงใยโดยไม่ต้องพูดอะไรที่แสดงความโรแมนติกออกมาเลย ดอกกุหลาบสีเหลือง ความหมาย ในสมัยวิกตอเรีย ดอกกุหลาบสีเหลืองมีความหมายที่แตกต่างไปจากในปัจจุบัน ดอกกุหลาบสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความหึงหวง แต่ตอนนี้สัญลักษณ์ของดอกกุหลาบสีเหลืองนั้นเปลี่ยนไป มันแสดงถึงมิตรภาพ ความยินดี และความห่วงใย ดอกกุหลาบสีเหลืองที่สวยงามเหล่านี้ยังสามารถสื่อถึงความอบอุ่น ความยินดีและความเสน่หา ตลอดจนบ่งบอกว่าโชคดี ยินดีต้อนรับ และจดจำฉันไว้ ดอกกุหลาบสีเหลือง เป็นดอกกุหลาบที่สมบูรณ์แบบสำหรับเพื่อนสนิท หรือคนที่ต้องการได้กำลังใจ เพราะดอกไม้เหล่านี้จะทำให้ทุกคนสดชื่นขึ้นแน่นอน ดอกกุหลาบสีโอรส หรือสีพีช ความหมาย ดอกกุหลาบสีพีช สื่อถึงความสุภาพอ่อนโยน จริงใจและกตัญญู อาจเป็นการดีสำหรับการใช้เพื่อกล่าวขอบคุณ และจะเป็นของขวัญที่เหมาะสม เมื่อปิดข้อตกลงทางธุรกิจได้ ดอกกุหลาบสีพีชนี้ยังเป็นวิธีที่ดีในการแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อคนที่คุณรัก หรือเพื่อนสนิทด้วย ดอกกุหลาบสีส้ม ความหมาย ดอกกุหลาบสีส้มที่บานสะพรั่งและร้อนแรงนี้ มีความหมายถึงความปรารถนา ความหลงใหล และความกระตือรือร้น ดอกกุหลาบสีส้มสามารถบ่งบอกได้ว่า ผมภูมิใจในตัวคุณ มีความหมายที่แสดงความชื่นชมและความตื่นเต้น หากคนรักของคุณกำลังเหนื่อย ให้วางช่อดอกไม้สีส้มแห่งความงามที่โดดเด่นเหล่านี้ไว้ที่บ้านของคนรัก เขาจะรู้สึกสดชื่นขึ้นแน่นอน กุหลาบสีคอรัลและสีแสด มักจะสื่อข้อความเดียวกันกับกุหลาบสีส้มเช่นกัน ดอกกุหลาบสีชมพู ความหมาย ความหมายของดอกกุหลาบสีชมพูสามารถแสดงได้ถึงความเป็นผู้หญิง ความสง่างาม ความประณีต และความอ่อนหวาน แต่ดอกกุหลาบสีชมพูยังสามารถมีความหมายเพิ่มเติมได้ขึ้นอยู่กับเฉดสี ดอกกุหลาบสีชมพูเข้มสามารถสื่อถึงความขอบคุณ ความซาบซึ้ง การรับรู้ และเป็นวิธีที่ดีในการกล่าวขอบคุณ ในขณะที่ดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนบ่งบอกถึงความสง่างาม ความอ่อนโยน และความสุขด้วย ดอกกุหลาบสีแดง ความหมาย ดอกกุหลาบสีแดงหมายถึงความรัก ความโรแมนติก และความปรารถนา ดอกกุหลาบสีแดงเป็นดอกกุหลาบที่สามารถบ่งบอกข้อความว่า ฉันรักคุณ แบบคลาสสิก ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับวันวาเลนไทน์ เมื่อใช้ดอกกุหลาบสีแดงเป็นช่อดอกไม้นั้น จะแสดงถึงความสุขในชีวิตสมรส เช่นเดียวกับความเคารพ และความชื่นชมต่อกันและกันอย่างแท้จริง ดอกกุหลาบสีแดงเข้ม อาจหมายความว่าคุณพร้อมสำหรับความมุ่งมั่น และมีความหลงใหลในตัวบุคคลนั้นอย่างลึกซึ้งด้วย ท้ายที่สุดแล้ว หากคุณต้องการบอกรักใครสักคน ดอกกุหลาบสีแดงเหมาะสมที่สุด ดอกกุหลาบสีม่วง หรือสีลาเวนเดอร์ ความหมาย ดอกกุหลาบสีลาเวนเดอร์ เป็นกุหลาบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่น่าทึ่ง ซึ่งสามารถสร้างความโดดเด่นได้ สัญลักษณ์ของมันหมายถึงความลุ่มหลง ความพิศวง ความงดงาม และความลึกลับ เช่นเดียวกับรักแรกพบ หรือความลุ่มหลงตั้งแต่แรกพบ ดังนั้น หากคุณแอบชอบ หรือมีใครที่ดึงดูดความสนใจของคุณ และคว้าหัวใจของคุณ นี่อาจเป็นดอกกุหลาบที่สมบูรณ์แบบที่จะส่งให้กับคนคนนั้น กุหลาบสีเขียว ความหมาย สีเขียวเป็นสีของชีวิต การเติบโตที่อุดมสมบูรณ์และการต่ออายุชีวิต ส่วนดอกกุหลาบสีเขียว หมายถึงการฟื้นฟูจิตวิญญาณ และความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง สามารถเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และความโอบอ้อมอารีได้ ดอกกุหลาบสีเขียว เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง สีเขียวยังเป็นสีที่น่าพึงพอใจ และมักกล่าวกันว่าสามารถให้ความรู้สึกสมดุล ความมั่นคง และความสงบสุขแก่จิตใจมนุษย์ ดอกกุหลาบสีน้ำเงิน ความหมาย กุหลาบสีน้ำเงินเป็นตัวแทนของความลึกลับ การมอบดอกกุหลาบสีฟ้าให้ใครสักคน หมายความว่าคุณยอดเยี่ยมมาก และไม่เหมือนใคร กุหลาบสีน้ำเงินนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ดูลึกลับ และดูไม่เหมือนใคร ดอกกุหลาบสีดำ ความหมาย ดอกกุหลาบสีดำ เป็นดอกกุหลาบลึกลับ สามารถถ่ายทอดความหมายที่มากมาย สีดำมักมีความหมายเหมือนกันกับความตายและการไว้ทุกข์ แน่นอนว่ามันมักใช้ในงานศพ แต่กุหลาบดำก็มีความหมายในเชิงบวกมากขึ้นเช่นกัน ดอกกุหลาบสีดำสามารถแสดงถึงการยืนหยัดเพื่อจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ และการแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ กุหลาบดำสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมั่นใจด้วยการส่งสัญญาณถึงการเกิดศักราชใหม่ และสามารถนำความหวังและความกล้ามาสู่ตัวของผู้ให้และผู้รับ ดอกกุหลาบหลากสี ความหมาย ดอกกุหลาบหลากสี เป็นสีที่ไม่เหมือนใคร และเป็นวิธีการส่งข้อความที่สนุกสนาน และไม่เหมือนใครไปให้ผู้รับอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ดอกกุหลาบสีเหลืองที่มีปลายสีแดง อาจหมายถึงมิตรภาพและการตกหลุมรัก ในขณะที่ดอกกุหลาบสีชมพูและสีขาว อาจเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบในการกล่าวขอบคุณเพื่อนที่ดี ดอกกุหลาบคละสี ความหมาย หากคุณไม่สามารถตัดสินใจเลือกกุหลาบแบบสีเดียวได้ อย่าลังเลที่จะ mix and match เมื่อคุณรวมกุหลาบหลากสีเข้าด้วยกัน คุณสามารถส่งสัญลักษณ์ได้หลายแบบ หรือแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น การผสมผสานระหว่างดอกกุหลาบสีแดง และสีเหลือง บ่งบอกถึงความสุขและความร่าเริง ในขณะที่การผสมผสานดอกกุหลาบสีแดงและสีขาว สามารถเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ทำให้กุหลาบชุดนี้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับงานแต่งด้วย และนี่ก็คือความหมายของดอกกุหลาบแต่ละสีที่แตกต่างกัน ให้เพื่อนๆได้ไปมีไอเดียในการหาดอกไม้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้นะครับ ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ครับ หรือสามารถเข้ารับชมผลิตภัณฑ์ต่างๆจากบ้านสวนคุณกรณ์ได้นะครับ ในช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee และ TikTok นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ